ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน แล้วก็ให้ต่อเนื่อง ถึงเราไม่ได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราก็พยายาม ทำเสียขณะที่นั่งฟังอยู่นี้แหละฟังไปด้วยโน้มสำเนียกสร้างความรู้สึกรับรู้สำหรับ สัมผัสของลมหายใจ เวลาหายใจเข้าหายใจออกหยุดความนึกคิดปรุงแต่งที่เกิดจากตัวใจเอาไว้ก่อน ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจกัน ทั้งที่ใจก็อยากจะได้บุญใจก็อยากจะรู้ธรรม ตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรมแต่การเกิดของเขามีอยู่ ความหลงของเขาก็มีอยู่ ถ้าเราไม่ได้เจริญสติให้ต่อเนื่องจนรู้เท่าทันจนกว่าใจเราจะคลายออกจากขันธ์ห้าหรือว่าแยกรูปแยกนามได้ เราถึงจะรู้ว่าเราหลง ตราบใดที่เราไม่ได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง เราก็จะรู้ว่าเรามีสติปัญญาอยู่สติปัญญาอันนี้เป็นสติปัญญาของโลกิยะมีกัน หมดทุกคน จะมีมากมีน้อยก็มีเต็มอัตราศึกความหลงปิดกั้นเอาไว้หมด เราถึงได้มาสร้างความรู้ตัวเพื่อที่จะเข้าไปคลายตรงนี้แหละมาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ เราก็พยายามสร้างให้ต่อเนื่องให้ได้ทุกอิริยาบถมีความขยันหมั่นเพียรมี มันฝักใฝ่มันสนใจมันสำรวจมันทำความเข้าใจรู้ไม่เท่าทันการเกิดของใจโครู้จักควบคุมเอาไว้ ถ้าเราเจริญสติให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราก็จะรู้การก่อตัวของใจการก่อตัวของอาการของใจว่าเขาเกิดยังไงไปยังไงมายังไง เราก็จะได้รู้ด้วยเห็นด้วยตามทำความเข้าใจได้ด้วย เราก็จะได้ เข้าใจในเรื่องคำสอนของพระพุทธองค์เข้าใจในคำว่าอัตตาเข้าใจคำว่าอนัตตา เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าเข้าใจรู้ด้วยเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า รู้ลักษณะของความว่าง รู้จักการควบคุมรู้จักการละรู้จักการดับ แต่กำลังสติไม่ต่อเนื่อง อาจจะควบคุมใจได้เป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว ทั้งที่ใจก็อยากจะทำบุญอยากจะได้บุญ เราก็ต้องพยายามให้ได้ครบทั้งสติ ปัญญาสมาธิ ใจของเราก็จะคลายออกจากความหลงรับรู้ รู้เห็นตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้เราไม่เข้าใจเราก็เพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณ เพิ่มความเพียรจนถึงที่สิ้นสุดเขาถึงจะคลายให้ ไม่ใช่ว่าพูดเล่นๆทำด้วยรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยแล้วก็พยายามละออกให้มันหมดจด รู้จักพิจารณาเราขาดตกบกพร่องอะไรทั้งทางสมมุติ เรายังติดขัดอะไรก็จะส่งผลถึงวิมุตติทางด้านจิตใจ พยายามกันนะเรามาอาศัยโลกใบนี้อยู่ กายของเรานี่ก็ก้อนโลกกายของเราก็ยังอาศัยกับโลกธรรมอีก ในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว เราต้องพยายามทำให้พร้อมมูลถึงมีไม่มากเราก็อย่าให้ใจของเรา ไปเกาะไปเกี่ยวรู้จักหารู้จักใช้ทำให้เป็นอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยปัญญาล้วนๆทั้งพระทั้งชีทั้งฆราวาสญาติโยม มีรูปมีนามเหมือนกันหมด แนวคำสอนของพระพุทธองค์ตรง ถ้าคนเราเข้าใจ ตรง ความจริงสัจจะมีอยู่พร้อมหมดไม่ต้องไปไฟเฟอะไรรู้การจะสร้างสติรู้ไม่เท่าทันเราก็พยายามดับเอาไว้ควบคุมเอาไว้ เพียงแค่การสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องพวกเราก็ยังทำไม่ค่อยจะค่อยต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ความคิดเก่าปัญญาเก่าเขาไปกันหมด มีเหตุมีผลเขาก็มีเหตุมีผล สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาในสร้างขึ้นมาให้ได้เสียก่อน เข้าไปค้นคว้าหาเหตุหาผล จนกลายเป็นมหาสติมหาปัญญา จนเอาไปประหัตประหารกิเลสได้หมดจด จนดับความเกิดของใจได้หมดจดนั่น จนใจรู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละเขาถึงจะยอมวางยอมเชื่อ ถ้ากำลังสติมีเหตุมีผลไม่เพียงพอยากที่จะเข้าใจฝ่ายกุศลกับฝ่ายอกุศลอันไหนมันจะมาก ตัวจิตนี่บางทีก็ปิดกั้นตัวเองตัวขันธ์ห้าก็มาหลอกจิตอีก จิตก็เป็นทาสของกิเลสอีก เราต้องมาสร้างสติเข้าไป หมั่นพร่ำสอนจิตแล้วก็หมั่น จนจิตคลายออกจากความคิดได้ตามดูให้รู้ทุกเรื่องจนเขายอมรับความเป็นจริงได้นะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะ สนใจกันเท่าไหร่อาจจะสนใจกันเป็นบางช่วงบางครั้งบางคราวอยู่ในกองบุญกองกุศลทำบุญให้ทาน ไม่ทำความเขาเข้าใจให้มันละเอียดก็เลยยากที่จะเข้าใจในส่วนที่ลึกๆก็ต้องพยายามกันนะไม่เหลือวิสัยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ เอาการเอางานเป็นการฝึกหัดปฏิบัติทำงานไปด้วยละนิวรณ์ไปด้วยดูใจไปด้วยมีความสุข สุขทั้งภายนอกสุขทั้งภายในได้ทั้งประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์อยู่ในโลกปัจจุบัน เราต้องพยายามทำปัจจุบันให้แจ้ง คำว่าความหมายของคำว่าปัจจุบันคือทุกขณะลมหายใจเข้าออกทุกขณะจิต กว่าจะถึงทุกขณะลมหายใจเข้าออกทุกขณะลม ณจิตได้เราต้อง คลายความหลงแยกรูปแยกนามตามทำความเข้าใจจนกำลังสติเอาไม่อยู่แล้วจนค้นคว้าหมดทุกอย่างจนหายสงสัยได้นั่นแหละเขาถึงจะเป็นมหาสติมหาปัญญาได้ ก็ต้องพยายามกันเอาเราเนี่ยขอเจริญธรรมเป็นเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอา